กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงคะกุหลาบดอกแรกที่เอามาให้ดู อันนี้ Bishop Castle นะคะ ต้นอายุไม่ต่ำกว่า 2 ปีแน่นอน ทรงดอกฟอร์มนี้ หนึ่งว่าสวยมากเลยนะ เพิ่งเคยเห็นหน้าตาบิชอปแบบนี้ค่ะ อยู่มาตั้งหลายปีแล้ว อันนี้กุหลาบที่ปลูกที่โคราชนะคะ ฟอร์มดอกสวยมากแล้วก็ออกดอกเป็นช่อเยอะขนาดนี้ด้วยนะคะ ความหอมแรงคงไม่พ้นท่านเลยนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายก็ไม่พ้นท่านเช่นกันนะคะ ช่อนี้เนี่ยจริงๆมันมีดอกแห้งไปแล้วด้วย1ดอกนะคะ แต่1เด็ดทิ้งไปนะคะ ตอนนี้เหลือ1 2 3 4เหลือกี่ดอก1 2 3 4 5 6 7 8ช่อนี้8ดอกเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆใครที่เคยปลูกมาแชร์กันหน่อยสิปลูกได้8ดอกแบบนี้หรือเปล่า ได้ฟอร์มดอกแบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้นะคะหนึ่งได้รวบรวมกุหลาบที่มีกลิ่นหอมแรงนะคะ เป็นกลุ่มกุหลาบสีชมพูมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หายไปหลายวันก็พยายามลงคลิปสั้นๆไปนะคะ แต่ว่า AI ไม่ดันเลย หรือเพื่อนๆไม่ชอบเลยก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยต้องกลับมารวบรวมเป็นซีรีส์กุหลาบแบบยาวๆให้อีกเพื่อให้ AI ดันนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็น 10,000 กว่าคนเนี่ยจะได้เห็นว่าหนึ่งมีทำคลิปอยู่คิดว่าช่องล้างไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ยังทำอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะว่า ช่วงนี้ยุ่งๆกับงานแล้วก็ยุ่งๆกับครอบครัวด้วยนะคะ แต่ก็จะกลับมารวบรวมสายพันธุ์กุหลาบต่างๆ มาฝากเพื่อนๆให้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ เราก็มาชมกุหลาบกันเลยนะคะ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างรวบรวมไว้ให้นะคะเผื่อจะได้ไปหามาปลูกนะคะ ให้สวนกุหลาบของเรามีกลิ่นผลไม้ กลิ่นชากลิ่น กานพลูนะคะ หรือแม้แต่กลิ่นโอโรสนะคะ กันเยอะๆนะคะ แบบประมาณว่านั่งนั่งกัน จิบชากันริมสวนแล้วแบบได้กลิ่นโชยมาหอมแต่ไกลแบบ100 เมตรนะคะ วันนี้ก็จะรวบรวมมาให้เพื่อนๆกันนะคะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อว่าอะคาเดเมียค่ะ เป็นกุหลาบสัญชาติอิตาลีนะคะ เคยพูดถึงมาแล้วนะคะ กลิ่นเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ แล้วก็กลิ่นผลไม้รวมค่ะ กลิ่นผลไม้ที่เขาพูดถึงก็คือเป็นกลิ่นคล้ายกลิ่นมะพร้าวกลิ่นส้มนะคะ เป็นอีกสายพันธุ์ที่กลิ่นหอมแรงค่ะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรถึง9เซนติเมตรนะคะ ความสูงของต้นอยู่ที่90เซนติเมตรถึง120เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ60เซนติเมตรถึง70เซนติเมตรนะคะ ลักษณะดอกของเขาเป็นแนวตัดดอกนะคะ สามารถอยู่ที่ต้นได้อยู่ประมาณ 3-4 วันถึงจะโรยนะคะ ขนาดดอกค่อนข้างใหญ่มากค่ะ กุหลาบสายพันธุ์นี้ยังเคยได้รับรางวัล The Most Fragrant Rose Award ด้วยนะคะ โรคของเขาก็มีไม่มากนะคะ ก็อาจจะมีเป็นโรคราบ้าง เพลี้ยไฟก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะต้องระวังพวกอยู่ในมุมอับนะคะ ต้นนี้นะคะเขาตายเพราะว่าโดนเพลี้ยหอยนะคะทำลายพอดีอยู่ในจุดที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ ตรงโคนก็เลยทำให้เป็นเพลี้ยหอยทำลายแล้วก็เป็น dieback ในที่สุดแล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะสายพันธุ์นี้ถ้าอยากให้ดอกใหญ่นะคะ กิ่งที่ให้เกิดตาใหม่ควรจะเป็นกิ่งที่อวบๆนะคะ เขาถึงจะออกดอกที่สมบูรณ์ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดอกที่ออกเป็นดอกเล็กๆ ก็ให้เด็ดดอกนั้นทิ้ง แล้วก็ให้เขาสะสมพลังงานดอกก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นชื่อว่า All for Love นะคะ All for Love เป็นกุหลาบสัญชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นกุหลาบพุ่มค่ะ กลิ่นหอมแรงอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะคะ กลิ่นออกแนวดอกไม้แล้วก็ลูกพีชค่ะ กลีบดอกสีชมพูเข้มอมม่วงนะคะ ความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ 80-200 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 60-120 เซนติเมตรนะคะ ส่วนขนาดดอกนะคะอยู่ที่ประมาณ 7 เซนติเมตรถึง 9 เซนติเมตรค่ะ กลีบดอกค่อนข้างหนานะคะ บานทนค่ะ สายพันธุ์นี้ไม่มีหนามนะคะ น่าปลูกมากๆ ในบรรดากุหลาบที่ดอกใหญ่นะคะ แล้วเป็นสีชมพูนะคะ ที่เห็นในประเทศไทยเลยนะคะ ก็มีเบเวอรี่เนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติเยอรมันนะคะ กลิ่นนะคะ หอมแรงมากนะคะ กลิ่นออกแนวเลมอนนะคะ แล้วก็ผลไม้ ความสวยของเขานะคะ เขาจะมีกลีบดอกตรงกลางเป็นสีชมพูออกแนวสีนมเย็นนะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นสีออกขาวๆนะคะ ไล่ระดับกันไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงกลางก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ เวลาโดนแสงก็เหมือนเรืองแสงได้นะคะ ความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ 80-200 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 60-120 เซนติเมตรเลยนะคะ ขนาดดอกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-9 เซนติเมตรเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นระดับของดอกกุหลาบที่ใหญ่นะคะ ถ้าปลูกเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อแบบเป็นทีโรสมาปลูกก็ได้นะคะ เขาจะโน้มหัวลงนะคะ เบเบอรี่เป็นกุหลาบที่ชอบให้ตัดแต่งนะคะ แล้วก็ชอบความชื้นนะคะ หน้าฝนจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ถ้าพูดถึงกุหลาบสีชมพูที่มีกลิ่นหอมแรงนะคะ คงไม่พ้นท่านบิชอปนะคะ เป็นกุหลาบ สามัญประจำบ้านที่คนที่ปลูกกุหลาบทุกคนแทบจะเคยปลูกกันมาแล้วทั้งนั้นนะคะ สำหรับบิชอปคาสเซิลนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ breed โดยเดวิดออสตินนะคะ เมื่อก่อนปีคริสต์ศักราช 2005 นะคะ กลิ่นหอมแรงมากนะคะ เป็นแนว old rose นะคะ สีชมพูออกแนวชมพูนมเย็นนะคะ สีชมพูอ่อนๆ ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงได้นะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วนะคะ
หรือประมาณ
5 เซนติเมตรถึง 7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เป็นช่อดอกที่ต้นสมบูรณ์นะคะ อยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 7 นะคะ หรืออาจจะใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าเกิดตัดแต่งดีๆนะคะ เขาจัดเป็นกุหลาบ English Rose นะคะ ออกแนวกึ่งเลื้อยนะคะ ขนาดความสูงของต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120ถึง150 เซนติเมตรนะคะ หรืออาจจะสูงกว่านั้นก็ได้นะคะ พุ่มกว้างเนี่ยสามารถ กว้างได้ถึง 90ถึง120 เซนติเมตรเลยนะคะ สำหรับใครที่ปลูกนะคะ แนะนำว่าให้ เขาเจอแดดเยอะๆหน่อยนะคะ เน้นการตัดแต่งนะคะ ที่ ช่วยกระตุ้นการออกดอกนะคะ ถ้าเกิดตัดตรงจุดที่กิ่งอวบที่สุดเขาจะออกดอกใหญ่ออกดอกเป็นช่อค่ะ ถ้าดอกออกจากกิ่งกระโดงจะดอกสมบูรณ์กว่า กิ่งที่เกิดตรงปลายยอดนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยทุกฤดูกาลนะคะ ทนเพลี้ย ทนแมลง ทนโรคทุกอย่างนะคะ ขอเพียงแค่ตัดแต่งให้เขานะคะ เขาก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ดอกของเขาจะสวยที่สุดช่วงฤดูหนาวนะคะ จะมีแนวออกแนวทรงถ้วยด้วย กุหลาบกลิ่นหอมแรงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นสัญชาติอังกฤษนะคะ ชื่อว่าแคโรสค่ะ แคโรสเป็นกุหลาบที่ breed โดยคุณเดวิดออสตินนะคะ ก่อนปีคริสตศักราช 1986 ค่ะ เป็นกุหลาบ พุ่มนะคะ Collection English Rose ค่ะ ดอกนะคะจะเป็นกลิ่นหอมคล้าย มะลินะคะ หอมแรงค่ะ สีดอกนะคะ ที่หนึ่งเคยเห็นนะ ก็ออกแนวครีมครีมชมพูอ่อนๆอ่อนมากเลยอะอ่อนจนเกือบครีมเลยนะคะ แต่ว่าตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีชมพูอ่อน light pink นะคะ ขนาดดอกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7 เซนติเมตรถึง 10 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ หรือขนาดประมาณ 4 นิ้วค่ะ ทรงพุ่มนะคะจะสูงอยู่ เป็นแนวออกแนวกุหลาบ พุ่มสูงมากเลยนะ ข้อมูลเขาบอกว่า 120 เซนติเมตรถึง 245 เซนติเมตรค่ะ แต่ที่หนึ่งเคยเห็นน่ะสูงประมาณ 90 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พุ่มกว้างอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 120 เซนติเมตรค่ะ ตั้งชื่อตามลูกสาวของคุณเดวิดออสตินนะคะ กุหลาบสวยๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่า Gospel นะคะ Gospel เป็นกุหลาบสัญชาติเยอรมันค่ะ breed โดยฮันเจอเกนเอเวอร์นะคะ เป็นกุหลาบ hybrid tree ค่ะ กลิ่นหอมเหมือนดอกไม้สดๆนะคะ กลิ่นหอมแรงนะคะ สีชมพูเข้มบานเย็นออกแนวสีแดงค่ะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 6 เซนติเมตรนะคะ ทรงพุ่มจากข้อมูลเขาแจ้งว่าสูงประมาณ 60-90 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 40-45 เซนติเมตรนะคะ ปลูกและเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยค่ะ นี่นะคะกอสเปล กลีบดอกสวยนะคะ ซ้อนกันหลายชั้นทีเดียวนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแรงมาก กุหลาบ ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีความเกี่ยวโยงกับศาสนาหรือไม่ก็บุคคลสำคัญนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสนาก็คือเป็นข่าวประเสริฐนะคะ ของศาสนาคริสต์นั่นเอง กุหลาบสีหวานๆนี่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ออกดอกเป็นช่อนี้มีชื่อว่า Heritage นะคะ Heritage เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ breed โดยเดวิดออสตินอีกเช่นเคยนะคะ อยู่ช่วงก่อนคริสต์ศักราช 1982 ก็เป็นกุหลาบเก่าแล้วนะคะ กลิ่นหอมแรงค่ะ เป็นกลิ่นหอมแบบเลมอน นะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ ตรงกลางแล้วก็ไล่สีเป็นสีขาวตรงกลีบฐานนะคะ ความ ใหญ่ของดอกอยู่ที่ประมาณ 3.5 นิ้วหรือประมาณ 8.5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ออกดอกเก่งออกดอกเป็นช่อได้นะคะ แล้วก็ความสูงของ ต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรถึง 130 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ กลีบดอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นตามรูปนี้คือเวลาเขาโดนแสงแดดนะคะ เขาเหมือนเรืองแสงได้เลยนะคะ แต่ข้อเสียของเขาก็มีนะคะ ก็คือว่าเขาบานได้แค่1วันก็โรยแล้วนะคะ จนบางคนอาจจะบอกว่า ดมไปเนี่ยกลีบดอกร่วงติดจมูกกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเท่าที่หนึ่งเคยปลูกเนี่ยเขาค่อนข้าง ออกดอกเก่งมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะสภาพอากาศเวลาไหนนะคะ แต่ว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาจะ ออกดอกได้สวยกว่าฤดูอื่นๆค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นกุหลาบอังกฤษเนี่ยก็อาจจะถามได้ที่สวนรักมิตรนะคะ แล้วก็สวนจิระโรสนะคะ อาจจะมีเพาะพันธุ์ขายอยู่นะคะ ดอกของเขาเป็นแนวทรงถ้วยนะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นแค่รูปนะคะ ของจริงสวยกว่านี้อีกหนึ่งเคยเดินตกมาแล้วนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ ยังไงก็ลองหามาปลูกกันดูนะ กุหลาบสายพันธุ์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่หนึ่งชื่นชอบมากๆนะคะ ชื่อว่าจูรี่ อังเดรียหรือ เอดูอามาเนนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ เขามีสองชื่อเพราะว่า ในต่างประเทศทั่วไปเขาจะเรียกกันจูรี่แอนดรูนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในญี่ปุ่นจะเรียกว่า เอดูอามาเน่นะคะ กลิ่นหอมแรงค่ะ เป็นกุหลาบกลิ่นหอมผลไม้นะคะ ถ้าไปดมเนี่ยออกแนวแบบส้มผสมกับ แนวพีชพูดไม่ถูกค่ะ ต้องลองดมดู ของเขาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ ไม้นะคะ แบบฟลอริบันดานะคะ ออกดอกนะคะ ดอกเริ่มแรกเนี่ยเขาจะเป็นสีออกเหลืองๆ แซมด้วยสีชมพูก่อนนะคะ หรือบางทีก็เป็นสีแดงนะคะ พออายุมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจะเป็นสีชมพูเข้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าต้นอายุเยอะๆนะคะ จะ ขนาดดอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7 เซนติเมตรถึง 9 เซนติเมตรได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้นขนาดเล็กนะคะ ดอกก็จะไม่ใหญ่มากค่ะ อยู่ที่ประมาณ 6 เซนติเมตรนะคะ ความสูงของพุ่มนะคะ ถ้าต้นใหญ่เต็มที่อยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรถึง 200 เซนติเมตรเลยนะคะ เพราะเขาเป็นกุหลาบเลื้อยเนาะอย่างที่บอกตามเริ่มต้น แล้วก็ขนาดความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 80 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ถ้าแนะนำนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้เนี่ยแนะนำให้ซื้อแบบต้นที่มีอายุเยอะมาปลูกจะ เจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นอายุน้อยๆนะคะหนึ่งลองปลูกต้นอายุน้อยๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหน้าร้อนนี้แทบจะไม่แตกยอดสูงๆยาวๆเลยนะคะ จะออกเป็นยอดสั้นๆ แต่เรื่องความออกดอกดกเนี่ยก็ต้องยกให้นางเลยออกดอกตลอดแม้จะยอดสั้นๆก็ตามนะคะ นึกว่าเป็นเซนจีเวลซะแล้วแต่ไม่ใช่นะคะ หน้าตาก็สวยนะคะ ดอกอันนี้เป็น ขนาดประมาณ 8 เดือนนะคะ สีดอกก็จะอย่างที่บอกค่ะ เริ่มต้นจะเป็นเหลืองอย่างนี้ก่อน แล้วก็เป็นริ้วๆนะคะ สีเป็นลายๆนะคะ เป็นสีชมพูหรือแดงค่ะ สำหรับสีชมพูนะคะจะ มีเยอะขึ้นตามอายุดอกค่ะ ยิ่งอายุมากดอกก็จะมีสีชมพูมากถ้าใครเคยปลูกก็ลองคอมเมนต์กันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เจอประสบการณ์เดียวกับหนึ่งหรือเปล่าหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าพูดกุหลาบที่ปลูกง่ายในประเทศไทยดอกใหญ่สีสวยทรงดอก top form ตลอดทั้งปี ออกดอกเก่งเลื้อยเก่งนะคะ ถ้าไม่พูดถึง เชียร์เอม มานูเอลก็คงไม่ได้นะคะ ขอพูดไว้เลยละกันเผื่อมีมือใหม่มานะคะ มาดูคลิปนี้ ชัวเอมนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ เป็นกุหลาบ hybrid tree นะคะ แต่ว่าปลูกในประเทศไทยแล้วกลายเป็นเลื้อยไปแล้วนะคะ ทุกเสียงที่เคยปลูกนะคะ ให้คะแนนเต็มร้อยเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ นางหอมแรงมากนะคะ สีดอกก็สวยตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ออกดอกเก่งด้วยนะคะ ดอกนี่แนวทรงถ้วยตลอดไม่เคยทิ้งฟอร์มเดิมของนางเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยถ้าเป็นดอกตูมจะเป็นออกแนวสีแดงๆชมพูเข้มนะแต่ถ้าบานมาแล้วนะคะ จะออกเป็นแนวสีชมพูอ่อนนะคะ หรือสีชมพูนมเย็นนะคะ ไล่กับสีชมพูบานเย็นนะคะ ขนาดดอกเนี่ยใหญ่มากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7-9 เซนติเมตรหรือประมาณ 4 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แม้จะปลูกในประเทศไทยก็ตามค่ะ หลายๆคนนะคะจะปลูกแบบขึ้นซุ้มนะคะ เขาสามารถสูงได้ถึงประมาณ 200 เซนติเมตรเลยนะคะ ถ้าอยากให้ออกดอกแบบแนวเลื้อยนะคะ ก็คือให้โน้มกิ่งแนวราบนะคะ เขาจะออกกิ่งใหม่นะคะ ตรงจุดที่เคยเป็นใบต่างๆนะคะ หรือตรงตานั่นเองนะคะ ก็จะเกิดเป็นกิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ อยากได้ดอกเยอะก็ต้องโน้มกิ่งเยอะๆนะคะ ความกว้างของทรงพุ่มถ้าเกิดจัดดีๆอยู่ที่ประมาณ 50-60 เซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าเกิดจัดไม่ดีกิ่งนางยาวอย่างที่บอกเนาะมันก็กว้างตามความยาวของกิ่งก็คือประมาณเกือบ 200 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ ก็พยายามนำขึ้นซุ้มนะคะ จะช่วยให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มดอกช่วงหน้าหนาวนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็เป็นทรงถ้วยเหมือนกัน แต่อาจจะกลีบไม่ซ้อนมากค่ะ ในบรรดากุหลาบที่หนึ่งเคยปลูกมานะคะ หนึ่งว่ากุหลาบสายพันธุ์นี้เนี่ยทรงดอกสวยสุดแล้ว แล้วก็แปลกด้วย สายพันธุ์นี้ชื่อว่า Souvenir de la Malmaison นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ breed โดยจินเบรุสนะคะ ในปีคริสตศักราช 1843 นะคะ เป็นกุหลาบที่ตั้งชื่อตามปราสาทนะคะของภรรยาของนโปเลียนนะคะ และเป็นกุหลาบเก่าแก่ที่ได้รับความนิยมมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ จนได้ขึ้นทำเนียบกุหลาบระดับโลกนะคะ เพราะว่ามีประวัติที่ยาวนาน มีความชื่นชอบของประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสื่อมคลายในความชอบเขานะคะ ทรงดอกของเขาเนี่ยเป็นทรงดอกแบบบูบองนะคะ ขนาดดอกเนี่ยในประเทศไทยนะคะ ใหญ่ได้ถึง 5 นิ้วนะคะ หรือประมาณ 12 เซนติเมตรเลยทีเดียว ถือว่าเป็นขนาดใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นทรงพุ่มของต้นที่เลี้ยงมาไม่ต่ำกว่า 2 ปีครึ่งนะคะ ขนาดทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรได้อยู่นะคะ แต่ว่าความสูงของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ 90-180 เซนติเมตรค่ะ บางคนนะคะสามารถเลี้ยงให้เป็นกุหลาบเลื้อยได้เลยนะคะ ขึ้นสูงประมาณ 200 เซนติเมตรก็เคยมีมาแล้วนะคะ ในประเทศไทยที่จังหวัดโคราชนะคะ กลิ่นหอมของเขานะคะ เป็นกลิ่นหอมแรงแบบ กลิ่น กานพลูนะคะ บวกกับกลิ่นชาแล้วก็แอปเปิลนะคะ ใครอยากรู้ว่ากลิ่นหอมเป็นยังไงต้องไปซื้อมาดมดูนะคะ ใครเคยปลูกแล้วมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าปลูกยากปลูกง่ายยังไงนะคะ นี่นะคะ ดอกใหญ่ตลอดทั้งปีนะคะ กลิ่นหอมแรงค่ะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ แนวทรงถ้วยกลมอย่างกับลูกชิ้นนี่นะคะ มีชื่อว่า The Alnwick Rose นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษนะคะ บีดโดยเดวิดออสตินนะคะ จัดเป็นกุหลาบ English Surf Rose นะคะ หรือกุหลาบพุ่มนั่นเอง กลิ่นหอมแรงค่ะ กลิ่นหอมแบบโอโรสผสมกับราสเบอร์รี่นะคะ สีชมพูอ่อนตามที่เห็นเลย แนวทรงถ้วยเลยนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วหรือประมาณ 6 เซนติเมตรนะคะ ความสูงของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 125 เซนติเมตรถึง 175 เซนติเมตรเลย แต่ต้นที่1เห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 เซนติเมตรค่ะ กุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ ตั้งชื่อตามสวนแอนวิกนะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ เพื่อนๆที่เคยปลูกสายพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งยังไม่เคยปลูกเลย แต่ว่าเขาบอกว่ากลิ่นหอมแรงก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันเผื่อใครอยากลองปลูกดูนะคะ กุหลาบอังกฤษนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่จิราโรสแล้วก็ กุหลาบ สวนรักมิตรนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะติดต่อมาทางหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ สอบถามให้นะคะ หรือจะซื้อผ่านหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ลองหามาปลูกดูกันนะคะ เคยปลูกแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ว่าปลูกแล้วเป็นยังไงบ้าง เลี้ยงง่ายเลี้ยงยากยังไง ขอบคุณนะคะ กุหลาบสายพันธุ์นี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่มีชื่อว่า The Wedgwood นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษบีดโดยคุณเดวิดออสตินนะคะ จัดเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ หรือ Climbing Rose นะคะ กลิ่นหอม แรงนะคะ ออกแนวผลไม้ค่ะ ความ ใหญ่ของดอกอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วนะคะ หรือประมาณ 6 เซนติเมตรค่ะ ออกดอกเป็นช่อได้นะคะ สูงของต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 120เซนติเมตรถึง160เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ 60-90เซนติเมตรค่ะ กลิ่นหอมแรงดอกออกเป็นแนวหยักๆแบบนี้นะคะ กุหลาบสีออกแนวชมพูบานเย็นเข้มจนแดงนะคะ ดอกนี้มีชื่อว่า เทรสแกนนะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินอีกแล้ว กุหลาบสัญชาติอังกฤษนะคะ กลิ่นหอมแรงมากนะคะ เป็นออกแนวกลิ่นโอโรสผสมกับมะนาวค่ะ ขนาดดอกนะคะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะคะ หรือประมาณ6เซนติเมตร ความสูงของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ 90-120 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรนะคะ หรือ 100 เซนติเมตรค่ะ ออกดอกนะคะ คล้าย พวกแนวกุหลาบแบบ พวกมอญเลยนะคะ สีก็สวยนะคะ สดใสแถมกลิ่นหอมแรงด้วยนะคะ เป็นทรงพุ่มแต่ว่าออกแนวเป็นเรื้อยนะคะ พอมาอยู่ในประเทศไทย ถ้าใครชอบนะคะ แนวนี้นะคะ ลองหามาปลูกกันดูได้นะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามหนึ่งได้นะคะคริสโตเฟอร์มาโลนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ breed โดย คุณเดวิดออสตินนะคะ ก่อนปีคริสตศักราช 1993 ค่ะ จัดเป็นกุหลาบ English Rose นะคะ กลิ่นหอมแรงนะคะ กลิ่นหอมผลไม้ค่ะ สีนะคะจะเป็นแนวสีชมพูส้มนะคะ บางคนก็ว่าสีเหมือนแซลมอนนะคะ กลีบดอกจะเป็นกลีบดอกหลายๆชั้นนะคะ ซ้อนกันค่ะ ถ้าเกิดช่วงฤดูหนาวจะมีสีดอกที่เข้มไปออกแนวชมพูออกแดงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนลงมานะคะ หน้าร้อนก็จะสีอ่อนลงมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลักษณะเด่นตรงกลางเขาจะมีสีเหลืองๆนะคะ เวลาโดนแดดก็จะสะท้อนแสงได้ อันนี้เป็นป้ายของเดวิดออสตินป้ายแท้นะคะ จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่ดอกสวยที่สุดค่ะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้มีชื่อว่า Princess Alexandra of Kent นะคะ หรือเจ้าหญิงอเล็กซานดราแห่งเคนนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษ breed โดยเดวิดออสตินนะคะ กลิ่นหอมแรงนะคะ กลิ่นที่เขาบอกก็คือจะเป็นกลิ่น myrrh นะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 5 นิ้วเลยทีเดียว หรืออยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 12 เซนติเมตรเลยนะคะ สำหรับความสูงของพุ่มต้นนี้หนึ่งเคยเห็นอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรนะคะ พุ่มกว้างอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าตามข้อมูลนะคะ เขาบอกว่า กุหลาบสายพันธุ์นี้เนี่ย สูงอยู่ที่ประมาณ 100 เซนติเมตรนะคะ กว้างของพุ่มก็อยู่ที่ประมาณ 80-100 เซนติเมตรเช่นกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยปลูกแล้วบ้างสายพันธุ์นี้มาบอกข้อมูลกันหน่อยนะคะ ว่าปลูกยากปลูกง่ายยังไง แต่ว่าหนึ่งเห็นดอกของสายพันธุ์นี้นี่แบบใหญ่อลังการมาก ถ้าปลูกที่บ้านนะคะ แล้วออกดอกใหญ่แบบนี้นะ บอกเลยข้างบ้านอิจฉา ป้าข้างบ้านมาขอเซลฟี่ถ่ายรูปด้วยแน่นอนค่ะ นอกจากนี้กลิ่นนางหอมแรงมากนะคะ แบบ100 เมตรก็ได้กลิ่นนะคะ ใครเคยปลูกแล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าชอบคลิปแนวรวบรวมกลิ่นกุหลาบนะคะ แล้วก็สีอื่นๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหนึ่งหน่อยนะ ช่วงนี้ต้องการกำลังใจเยอะมากนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปให้ได้มากๆกว่านี้นะคะสำหรับอุปกรณ์หรือยาฆ่าแมลงหรือยาป้องกันแมลงหรือโรคนะคะ หนึ่งก็จะทำตะกร้าไว้ในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบสายพันธุ์ไหนนะคะ แล้วก็ตามหาอยู่สามารถทักมาในแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านได้นะคะ เพื่อจองคิว ต่อไปหนึ่งจะมีบริการในการไลฟ์นะคะ แล้วก็พาชมสวนนะคะ เลือกกุหลาบแบบต้นต่อต้นเลยนะคะ แล้วก็จะส่งให้เพื่อนๆกันแบบต้นแบบใหญ่ ๆ แล้วก็ให้ต้นที่เราจะไปเลือกกันจะเป็นต้นที่ปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยเหมือนกับปลูกตามบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยกุหลาบจะผ่านการสร้างภูมิคุ้มกันมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ